อันนี้นะครับเป็นพิซซ่านะครับที่คุณมุนทาไปซื้อมากับคุณชัตทไทยอ่าหน้านี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวพาซาที่ตอนแรกเนื้อหมูเยอะมากที่เราได้ถ่ายทำไว้หน้าตอนนี้เหลือเค้มมันหมูสามชิ้นคนที่กิ้งมันหมูอยู่ก็คือตัดต่อยลูกชิ้นหมู แล้วเราก็แพนกล้องไปดูคุณอ้อยโอ้ดูหนะ้าคิดนะ่ะทำไงกูถึงจะมีลำไส้ลงพิซซ่าอ้าวฟานหาคนจ่ายตังค์อันแน่นมองมองฮึอะไรนี่แล้วนะคนนี้คือใครมูอ ตรงนะครับส,สายน้อยขอบคุณนะคะไหนลูกพิซซ่านี่คือพิซซ่าอะไรมาอ้าวควันอะไรขึ้นครับเราหันไปนานเนี่ยจะตอยเล่นกับพระอายุงงเท่าไหร่คะหนูหนูอายุเท่าไหร่อ่าไหนไหนไหนเสียงอะไร อันนี้คือพิซซ่าเสียดายกล้องถ่ายได้แต่รูกแต่จดจำกินไม่ได้อีอี